เริ่มแล้วนะครับประเพณีถือศีลกินเจภูเก็ตบ้านเรา และต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่โกชาย ต้องไปตระเวนหาอาหารเจอร่อยๆกินทุกๆวัน และนี่ก็คืออีกร้านที่ถึงเทศกาลเจทีไร โกชายไม่เคยพลาดสักปี เพราะพี่แกขายแค่ช่วงเจเท่านั้น ถ้าพลาดปีนี้ต้องรอกินอีกทีเจปีหน้าเลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นร้านขายซาลาเปาเจ เจ้าเก่าเจ้าประจำในตำนานหนึ่งยอดซาลาเปา เจ้านี้ขายอยู่หน้าอามบางเหนียวทุกปี วันนี้โกชายจะพาไปชิมทุกรสชาติกันเลยนะครับ เริ่มจากซาลาเปาไส้หมูแดงเจ เปิดมาก็คือหอมแบบหมูแดงจริงๆ แต่เป็นเจ เนื้อไส้แน่นกลมกล่อม แป้งนุ่มละลายในปาก ไส้นี้โกชายให้เก้าเต็มสิบเลย เด็ดสมชื่อ มาต่อกันด้วยไส้สังขยา บอกเลยว่าหอมใบเตย ละมุน หวานนวลกำลังดี กัดคำแรกคือรู้เลยว่าทำสดนึ่งใหม่ ไส้นี้โกชายให้ไปเลย แปดจุดห้า เต็มสิบครับ ถัดมาเป็นไส้เผือก เนื้อเนียนนุ่ม หอมกลิ่นเผือกจริงๆ หวานนิดเค็มน้อย อร่อยแล้วก็ละมุนมาก ให้ไปเลย เก้าจุดห้า เต็มสิบ ส่วนไส้ชาไทย เป็นไส้ที่โกชายชอบมากๆ อันนี้แปลกดีครับ กลิ่นชาไทยชัด หวานหอมละมุน เหมือนกินชา แต่ว่าในรูปแบบของซาลาเปา ให้ไปเลยเต็มสิบแบบไม่หักนะครับ และปิดท้ายด้วยไส้ถั่วดำ หอมถั่วเข้มข้น ไส้แน่นมาก แป้งยังคงนุ่มเหมือนเดิม เติมคะแนนให้ เก้า เต็มสิบไปเลยครับไส้นี้ และยังไม่หมด ยังมีหมั่นโถฟักทอง สีเหลืองทองน่ากินสุดๆ แป้งหอมฟักทองอ่อนๆ นุ่มฟู กับหมั่นโถใบเตย หอมกลิ่นธรรมชาติ กินคู่กับชาร้อนหรือว่าชาไทยเจ คือฟิน สองตัวนี้ผมให้รวมกันเลย เก้า เต็มสิบนะครับ ใครที่มากินเจที่ภูเก็ตปีนี้ต้องมาลองครับ อยู่หน้าอามบางเหนียวเท่านั้น ร้านนี้เด็ดจริง แป้งนุ่ม ไส้แน่น อร่อยอิ่มบุญทุกคำแน่นอน พิกัด หนึ่งยอดซาลาเปา เจ้าเก่าเจ้าเดิม อยู่หน้าอามบางเหนียวภูเก็ต แวะมาอร่อยกันได้ นึ่งให้กินอุ่นๆ สดใหม่ ได้แรงอกมาก เจปีนี้ใครพลาดคือเสียดายแน่นอน